สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องทำอะไรง่ายๆbyตะวันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมุ้ยจะพาทุกคนมาทำบราวนี่จิ๋วน่ารักตะมุตะมีแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลย บราวนี่สูตรนี้หวานน้อย แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ วิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะมุ้ยก็จะร่อนของแห้งรวมกันนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผงโกโก้ เกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ร่อนจนหมดแป้งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพักแป้งไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตีไข่ขาวกันต่อเลยค่ะ มุ้ยใช้ไข่เบอร์สอง สองฟองนะคะ มุ้ยจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ มุ้ยจะตีไข่ขาวนะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมกับน้ำตาลค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปทีละนิดนะคะ ตีจนน้ำตาลหมดเลยนะคะ ตีจนน้ำตาลเข้ากัน แล้วก็ลักษณะจะเป็นเหนียวข้นหนืดนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ มุ้ยก็จะใส่ไข่แดงลงไปทีละฟองค่ะ คนให้เข้ากันทีละฟองนะคะ พอฟองแรกเข้ากัน แล้วก็ใส่ฟองที่สองลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ให้พอเข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ฟองที่สองลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ มือก็จะปาดขอบอ่างนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะคะ พอเสร็จแล้ว ก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วผสมกันเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลย พอเสร็จแล้วก็จะค่อยๆเติมน้ำมันพืชลง เอ่อ น้ำมันรำข้าวนะคะ อันนี้มุ้ยใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เติมลงไปทีละนิดนะคะ ใครจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้ค่ะ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมแป้งที่เราร่อนไว้อะค่ะ มา มาใส่นะคะ ก่อนที่จะตีผสมกันนะคะ ไม่ก็จะคนก่อนนะคะ กันแป้งฟุ้งกระจายนะคะ พอคนเข้ากันแล้วเราก็ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องผสมนานนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้วเราก็เติมแป้งส่วนที่สองลงไปค่ะ มุ้ยจะเติมเป็นสองส่วนนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาปาดขอบอ่างเห็นไหมคะ มันมีเศษผงของโกโก้แป้งอะไรพวกนี้ค่ะ เราต้องปาดลงให้หมดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เพื่อให้หมดผงแป้งนะคะ บราวนี่จะได้ไม่เป็นไตนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึง ไม่ต้องคนนานนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะของเนื้อเขาก็จะเหนียวหนืดๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมพิมพ์ค่ะ พิมพ์จีบมุ้ยจะใช้เบอร์ สองสี่หนึ่งหก นะคะ กระดาษมุ้ยก็จะใช้เบอร์เดียวกันค่ะ มุ้ยจะใช้สกู๊ปตักใส่ประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วยนะคะ หรือว่าเกือบเต็มค่ะ แบบนี้เลยนะคะ พอตักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ จะโรยด้วยอัลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ช็อกโกแลตชิพอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ อันนี้มุ้ยก็ใช้อัลมอนด์ที่เหลืออยู่ในตู้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเอาเข้าอบในไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟบนล่างนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าใครชอบให้เนื้อสุกมากกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มเวลาในการอบได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คสุกกันค่ะ วิธีเช็คสุกนะคะ ก็เอาไม้จิ้มลงไปตรงกลางขนมค่ะ ออกมาดูค่ะ ถ้าขนมติดออกมาในลักษณะนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาบราวนี่นะคะ มาพักไว้บนตะแกรงค่ะ รอให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอเย็นแล้วก็หน้าตาน่าทานค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชิมกันเลยจ้า นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อข้างในชุ่มฉ่ำมากนะคะ บราวนี่สูตรนี้นะคะ เนื้อจะฉ่ำหวานน้อยนะคะ ไม่น่าฟิล์มนะคะ เพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลน้อยนะคะ เห็นไหมคะ นุ่มหนึบหนับอร่อยมากๆเลยค่ะ จากนั้นพอเราชิมแล้วเราก็จะมาแพ็คใส่กล่องกันค่ะ กล่องมุ้ยจะใช้เบอร์ ที พี สามแปด นะคะ สี่ช่องนะคะ สีน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นแบบฝาล็อกนะคะ ใส่พอดีเลยนะคะ พิมพ์เบอร์นี้จะใส่พอดีกับกล่องเบอร์นี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ เห็นไหมคะ พอใส่กล่องแล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เราสามารถเอาไปฝากเพื่อน ฝากญาติผู้ใหญ่ หรือว่านำเอาไปขายสร้างรายได้ได้เลยนะคะ กล่องนี้นะคะ ที่ตลาดก็จะขายประมาณ ราคาประมาณ ยี่สิบ บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ เอ่อ ราคาวัตถุดิบของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ พอติดสติกเกอร์แล้วก็สวยงาม ดูดีมีราคาค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ